ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากที่ คิดถึงเรานะ จริงๆจะบอกว่าขอบคุณมากที่ อุตส่าห์มากันในไลฟ์ครั้งแรกอย่างเป็นทางการของซินนะฮะก็ วันนี้เห็นทั้ง แฟนรุ่น เขาเรียกว่าต้องใช้คำว่ารุ่นลายคราม <laughs> คือเห็นหน้ากันมาตั้งแต่วันแรกๆเลยนะฮะ แล้วก็ มีเห็น หน้าใหม่ๆด้วยนะฮะวันนี้ใครมาครั้งแรกบ้างเอ่ย ไม่จริงตรงนี้ไม่จริง <laughs> เอาจริงๆใครมาครั้งแรกแล้วไงใครมาครั้งแรก ก็ยินดีต้อนรับนะฮะ วันนี้เรามา สูดอากาศของ ห้างใหม่ เชื่อว่าสูดกันเต็มปอดแล้วนะฮะไหนขอสูดเข้าไปลึกๆแล้วเปล่งเป็นเสียงออกมานับก่อนหนึ่งก่อน นะสูดอากาศของ Emquartier เข้าไปนะ สูดเข้าไป 1 2 3บอกตามตรงว่าใส่เอียร์นะฮะยังไม่รู้ว่ามันดังขนาดไหน <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากที่เล่นกับเรา ใครที่ได้ยินเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นะฮะก็ช่วยกันแตกตื่นวิ่งเข้ามาดูสิ่งนิดนึง เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันเพลงต่อไปนะฮะ ไม่ช่วยร้อง วัน ที่ฟ้า ดูไม่ค่อยเป็นใจอาจทำให้ใครบางคนนึกหวั่น หวาดกลัว ว่าความรักไม่มีจริงความรักมันก็เลยยิ่งห่างไกล ออกไป
มองเปิดตา มองท้องฟ้าดูไหม
ลืมและลบความกลัวที่เคยมี ออกไป เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีๆมีอยู่จริง เชื่อไหม ไม่มีอะไรที่ นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ และบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น เหมือนกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เธอ ลองเปิดตา มองท้องฟ้าดูใหม่ ลืมและลบความกลัวที่เคยมี ออกไป เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีมีอยู่จริง เชื่อไหม เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ และบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น เหมือนกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เธอ เธอเคยลองถามตัวเองดูไหม วันหนึ่งชีวิตต้องการอะไร แล้วถ้าสิ่งนั้น ยังไม่ต่างใคร เธอจะลองเชื่อฉันไหม ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ และบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น อย่างกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ ว่าฉันจะได้ เจอ ว่าฉันจะได้ เจอ